สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกันทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ จากการเปิดไพ่ทำนายดวงมาในหัวข้อโชคดีส่งท้ายปีของคุณคือเรื่องอะไรนะซึ่งอีกไม่กี่วันจะปีใหม่แล้ว จะมีเรื่องดีความโชคดีอะไรเกิดขึ้นส่งท้ายปีบ้าง มารับฟังไปพร้อมๆกันเลย ผ่านพลังงานจากไพ่ซึ่งเป็นการทำนายดวงโดยรวม ไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย สิ่งไหนดีรับกลับไปเพื่อเป็นการสร้างกำลังใจ อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป อย่าเก็บเอาไปคิดมากนะคะ ชีวิตจะดีจะร้ายอยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ใครทำอย่างไรได้อย่างนั้น เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ รับฟังอย่างมีสตินะคะ ฟังเป็นแนวทางก็พอ ความโชคดีที่จะเกิดขึ้นนะจะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟังไปพร้อมๆกันเลย สำหรับใบแรกนะคะ อัศวินถือไม้เท้า คุณจะมี passion ใหม่ๆ มีไฟ มีพลัง มีความฮึกเหิมในการทำสิ่งที่มันจะสร้างความสำเร็จ สร้างความก้าวหน้าให้กับคุณมากขึ้นนะคะ คุณจะกลับมามีความมุ่งมั่นตั้งใจนะกับสิ่งที่ทำบางทีเราอาจจะรู้สึกท้อแท้หมดหวัง แต่เหมือนมีอะไรบางอย่างที่เข้ามาจุดประกายทำให้คุณกลับมามีไฟ มีความกระตือรือร้นอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะนะก็จะทำให้คุณได้เจอทางที่ดี หรือเจอสิ่งที่จะนำพาไปสู่ความเจริญก้าวหน้ามากขึ้น จะมีความโชคดีจากการเดินทางนะโชคดีจากยานพาหนะ หรือมีเกณฑ์ของการออกรถคันใหม่ก็ได้นะคะ ได้ยานพาหนะคันใหม่นะ ยานพาหนะก็จะให้โชคให้ลาภด้วย ใครที่ทำงานแบบว่าเดินทางบ่อยๆนะคะ ก็จะดีเหมือนเดินทางแล้วจะไปพบโอกาสที่ดี พบความสำเร็จมากมายนะดีไม่ดีอาจจะหอบเงินหอบความสำเร็จกลับมาก็ได้นะคะ เหมือนคุณเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังความมุ่งมั่นตั้งใจนะแม้ว่าสิ่งที่คุณกำลังเผชิญอยู่ มันดูยากดูเป็นไปไม่ได้ แต่ถ้าเรามีความตั้งใจทุกสิ่งทุกอย่างย่อมสำเร็จ แล้วก็ เป็นไปอย่างที่คุณคาดหวังไว้อย่างแน่นอนนะคะ10 เหรียญนะมั่งคั่งร่ำรวยดีมากๆนะคะ โชคลาภทางการเงินกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณแล้วนะทุกอย่างเป็นใจ ก็เป็นช่วงจังหวะชีวิตที่ดีในเรื่องของนะความสำเร็จแล้วก็เงินทองที่จะเข้ามาเป็นกอบเป็นกำด้วยนะคะ โชคลาภที่มาจากการทำงานนะมาจากการเดินทาง แล้วก็โชคลาภที่มาจากครอบครัวนะมาจาก ที่อยู่อาศัยของคุณก็ได้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะมีทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่เป็นของตัวคุณเอง อาจจะหมายถึงบ้านที่ดินที่อยู่อาศัยนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เป็นเจ้าของนะหรือคนในครอบครัวที่คอยอยู่เคียงข้าง คอยเป็นกำลังใจ คอย support คุณในทุกๆเรื่อง การที่เรามีคนรอบข้างนะคอยเป็นกำลังใจเข้าใจคุณนะคอยช่วยเหลือคุณเนี่ยถือว่าเป็นความโชคดีที่ยิ่งใหญ่มากๆนะคะ อย่าลืมนะดูแลใส่ใจคนเหล่านั้นให้ดีด้วยนะคะ รักษาน้ำจิตน้ำใจกันไว้ทำดีต่อกันไว้นะไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวนะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราเป็นคนรักหรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงนะที่เหมือนคอยช่วยเหลือกันพึ่งพาอาศัยกันได้เนี่ยนะเราก็ต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง ก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากยิ่งขึ้นนะคะนะก็เป็นความโชคดีนะส่งท้ายปีที่ดูยิ่งใหญ่มากๆสำหรับชาวราศีกันย์นะคะ คุณจะมีเสน่ห์มากๆนะในช่วงนี้นะคะนะสำหรับชาวราศีกันย์ไพ่ควีนถือถ้วยนะมีเสน่ห์ส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว มีแต่คนอยากรู้จักกับคุณนะคะ เสน่ห์อาจจะมาจากการใช้ความรู้ความสามารถรวมถึงภาพลักษณ์ของเราก็ดูดี ดูน่าหลงไหลชื่นชมบางคนอาจจะมีเสน่ห์ในเรื่องของ การใช้คำพูดนะคะ การสื่อสาร การเข้าหาก็ได้นะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนก็จะยิ่งทำให้คุณเป็นที่รักที่เมตตามากขึ้นด้วย ใครที่ทำงานเกี่ยวกับความสวยความงาม เสื้อผ้า เครื่องประดับ เครื่องสำอาง ผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับผู้หญิงนะหรือใครที่ทำงานด้านการบันเทิง เป็นนายแบบนางแบบนะคะดารานักแสดงหรืออาจจะเป็นนางงามก็ได้นะที่เข้าประกวด ก็มีเกณฑ์ที่จะได้รับชัยชนะด้วยนะคะ เหมือนตอนนี้นะสปอตไลท์ส่องที่คุณคนเดียวแล้วนะมีความโดดเด่นมีชื่อเสียงในสังคมในแวดวงที่คุณอยู่นะคะ ไพ่5ดาบอาจจะต้องระวังเรื่องของการใช้อารมณ์บางทีเราอาจจะเผลอโกรธง่ายหงุดหงิดง่ายนะอารมณ์ค่อนข้างสวิงอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ได้ดั่งใจเราบ้าง ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะ มีสติให้มากอย่าเผลอทำอะไรไม่ดีออกไปในขณะที่เราขาดสติ เพราะว่ามันจะอาจจะส่งผลเสียสร้างความเดือดร้อนมาสู่ตัวเราได้นะคะ ถ้ามันไม่ได้ดั่งใจนะก็ต้องพยายาม เรียกสตินะคะนะพยายามใจเย็นๆแล้วก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำบางทีมันก็ต้องมีความไม่สมบูรณ์แบบเกิดขึ้นบ้างเพื่อให้เราได้ปรับปรุงแก้ไขให้เราได้เรียนรู้นะคะนะแล้วก็ทุกอย่างมันก็จะค่อยๆดีมากขึ้นถ้าคุณสามารถควบคุมสติอารมณ์ได้เนี่ยมันจะมีแต่ความโชคดีมีสิ่งดีๆมากมายที่จะเข้ามาหาชาวราศีกันย์นะคะ ไพ่8ดาบในช่วงส่งท้ายปีอย่างนี้อาจจะมีบททดสอบอะไรบางอย่างเข้ามาก็ได้อาจจะเป็นปัญหาที่เราต้องแก้ไข สถานการณ์เลวร้ายที่เราต้องอดทนเพื่อให้ก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆไปได้ถ้าเราผ่านไปได้นี่ชีวิตฉลุยเลยนะคะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามานะเราก็ต้องพยายาม มีสตินะคะ หรือต้องนิ่งให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้แล้วเราก็จะเป็นผู้ชนะนะแบบใสๆกันเลยไม่มีใครจะเอาคุณลงได้นะคะ ไพ่8เหรียญนะมีทั้ง8ดาบ8เหรียญกันเลยทีเดียวนะคะแต่8เหรียญอันนี้เป็นไพ่ที่ดีมากๆในเรื่องของการเงินจะได้เงินจากการลงมือทำจากความเพียรพยายามความขยันขันแข็งของตัวคุณแม้ว่าจะได้เงินมานะมันก็ต้องเสียเหงื่อต้องปาดเหงื่อแต่ผลตอบแทนที่ได้รับกลับมาคุ้มค่าอย่างแน่นอนนะคะก็เป็นจังหวะชีวิตที่ดีนะในการกอบโกยเงินกอบโกยความสำเร็จนะคะก็ต้องมีความขยันหมั่นเพียรนะทำมากก็จะได้มากหรือบางท่านอาจจะมีเรื่องของการนำเงินไปลงทุนไปต่อยอดกับบางสิ่งบางอย่างเพื่อทำให้มีผลกำไรเกิดขึ้นก็ได้จะลงทุนกับสิ่งใดก็ขอให้ศึกษาหาข้อมูลให้ดีอย่าใจร้อนนะคะนะก็จะเชื่อมโยงกับไพ่5ดาบบางทีการทำอะไรที่แบบวู่วามใจร้อน หรือทำกับสิ่งที่เรายังขาดประสบการณ์เนี่ยอาจจะทำให้เราทำผิดพลาดได้นะคะก็ขอให้มีสติแล้วก็พยายามหาข้อมูลถ้าเราไม่แน่ใจอาจจะไปสอบถามกับผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ก็สามารถช่วยได้นะเรื่องเงินนี่เราก็ต้องรัดกุมวางแผนให้ดีด้วยนะคะ ไพ่แสงอาจจะเป็นข่าวดีในเรื่องของสุขภาพร่างกายใครที่ไม่ค่อยสบายนะคะเจ็บป่วยนะก็จะค่อยๆดีขึ้นมีอาการป่วยที่ทุเลาเบาบางลงอาจจะเจอหมอดีเจอวิธีรักษาที่ดีก็ได้หรืออาจจะเป็นข่าวดีของสุขภาพร่างกายของคนรอบข้างของคนในครอบครัวของคนรักของเราก็ได้นะคะแต่ยังไงซะก็ต้องดูแลใส่ใจเรื่องของสุขภาพของตัวคุณให้ดีแล้วก็ดูแลสุขภาพร่างกายของคนรอบข้างด้วยนะก็จะได้แข็งแรงนะไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ไพ่ Chariot นะก็จะมีความโชคดีที่มันมาจากความอดทนนั่นแหละนะคะ อย่างที่บอกไปว่าในบางสถานการณ์ ถ้าเราสามารถอดทนอดกลั้นได้ มีสติให้มาก ก็จะทำให้คุณมีสิ่งดีๆ มีความโชคดีเกิดขึ้นเยอะเลยนะคะ ไพ่ Hierophant จะมีความโชคดีจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ อาจจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวคุณที่คอยปกป้องคุ้มครองดูแลก็ได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ประจำที่บ้านของคุณ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณเคารพบูชาอยู่ในบ้านก็ได้นะคะ แต่ก็อย่าลืมนะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ดีที่สุดก็คือผู้มีพระคุณแล้วก็คุณพ่อคุณแม่ของเรานั่นเองนะคะ จงทำความดีนะตอบแทนกลับไป บุญกตัญญูเป็นบุญที่ยิ่งใหญ่มากๆ ที่จะทำให้ชีวิตของคุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ชีวิตไม่มีทางตกต่ำอย่างแน่นอนนะคะ แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณอาจจะเดินทางไปไหว้นะคะ ในที่ต่างๆในช่วงปีใหม่อย่างเงี้ย บางคนสายบุญก็อาจจะพากันไปไหว้พระ9วัดก็ได้นะคะนะก็เป็นการได้สร้างบุญกุศล สร้างความเป็นสิริมงคลให้กับตัวคุณด้วยนะก็เป็นช่วงที่จะมีเรื่องของอานิสงส์ผลบุญที่จะส่งผลดีให้กับชาวราศีกันย์ ทำอะไรก็จะราบรื่นมากขึ้นนะคะ เดินทางไปไหนมาไหนก็แคล้วคลาดปลอดภัยนะมีบุญหนุนดวงทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดูเป็นใจความโชคดีก็จะเข้าข้างคุณนั่นเองนะคะ ปิดท้ายนะด้วยไพ่สั้นนะคะ ความยากลำบากต่างๆ สิ่งไม่ดีที่มันเกิดขึ้นในชีวิตของคุณเนี่ยมันกำลังจะหลุดพ้นไปแล้วนะคะ เป็นดวงของการได้หลุดพ้นนะจากสิ่งไม่ดี หลุดพ้นจากวิบากกรรมต่างๆ มันกำลังจะหมดไป แล้วก็จะมีชีวิตที่ดูสดใส มีความสุข ดูมีอนาคตนะคะ จากที่รู้สึกมืดมน ไร้ซึ่งหนทาง เหมือนมีแบบ เป็นทางสว่างให้คุณได้ก้าวเดินนะที่จะนำพาคุณไปสู่สิ่งที่ดีมากขึ้น จงมีความหวังกับชีวิตเสมอ ไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องแย่ๆอะไรก็ตามนะคะนะปัญหาหรือสิ่งที่มันเป็นอุปสรรคสุดท้ายแล้วคุณก็สามารถก้าวข้ามได้เสมอ มันก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่คุณสามารถผ่านไปได้นะคะ จบมันลงได้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันก็มีเวลาของมันไม่มีอะไรที่มันจะอยู่กับเรานาน ก็เหมือนกับปัญหานั่นแหละนะคะ มันเข้ามาได้มันก็ออกไปได้เสมอ แล้วเราก็จะได้เจอสิ่งที่ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะใครที่ทำงานเกี่ยวกับด้านต่างประเทศเนี่ยช่วงนี้ดีมากๆ งานต่างประเทศงานสื่อออนไลน์นะก็จะสร้างเงินสร้างรายได้ให้กับคุณอย่างมหาศาลบางคนมีแผนไปทำงานต่างประเทศ ก็มีโอกาสที่จะได้ไปนะคะ เหมือนคุณได้เปิดโลกใบใหม่ สร้างโอกาสใหม่ๆให้กับตัวคุณนะมี โอกาสที่จะเจอหนทางใหม่ๆในเรื่องของการทำงานการประกอบอาชีพหรือมีลู่ทางในการหาเงินเพิ่มมากขึ้นก็ได้นะคะเหมือนมีใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาจุดประกายทำให้คุณอยากจะสร้างความสำเร็จนะสร้างสิ่งดีๆเพิ่มมากขึ้นนะเมื่อเรามีความคิดที่ดีมีความคิดสร้างสรรค์นะคะมีกำลังใจนะมีความกระตือรือร้นเนี่ยก็จงลงมือทำนะลงมือทำในสิ่งที่คุณตั้งใจเอาไว้ก็มีเกณฑ์ที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะเรื่องของความรักของคนโสดนะคะอาจจะโสดข้ามปีนะอีก1ปีก็ได้นะคะ มันก็มีคนคุยแหละแต่คุณ ยังไม่อยากจะชัดเจนกับใครยังรักอิสระอยู่เลยนะคะอาจจะมีคนคุยอยู่บ้างนะคุยหลายคนเลยแหละคือคนโสดก็สามารถคุยกับใครก็ได้หรือที่ยังโสดเพราะว่าคุณอาจจะเพิ่งผ่านความรักที่ไม่ดีมาก่อนก็ได้ก็อยากจะกลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเองมากขึ้นก่อนนะคะแต่ก็ไม่ถึงกับปิดกั้นหัวใจตัวเองนะเพราะถ้าคุณได้เจอคนที่ถูกใจก็มีโอกาสที่จะเปิดใจนะรับรักครั้งใหม่อีกก็ได้นะคะหรือถ้าเป็นความรักสำหรับคนมีคู่อาจารย์มองว่าเป็นคู่รักที่ค่อนข้างมีความมั่นคงต่อกันด้วยนะคะช่วยกันทำมาหากินมีเป้าหมายอะไรหลายอย่างที่อยากจะทำให้สำเร็จร่วมกันแต่ก็อย่ามัวทำงานจนลืมที่จะใส่ใจดูแลซึ่งกันและกันนะคะรักกันอย่างเดียวไม่ได้นะพูดปากเปล่าไม่ได้ก็ต้องมีการแสดงออกถึงความเอาใจใส่การดูแลกันด้วยนะคะก็ต้องสามารถดูแลใส่ใจกันได้จะทำให้ความรักมันก็ดูกระชุ่มกระชวยมีความสุขนะก็ต้องพยายาม กระชับความรักความสัมพันธ์กันด้วยอาจจะมีเวลาด้วยกันมากขึ้นนะคะคุยกันบ่อยๆปรับความเข้าใจกันถ้าในกรณีที่มีเรื่องไม่เข้าใจกันนะคะถ้อยทีถ้อยอาศัยซึ่งกันและกันก็จะกลายเป็นคู่รักนะที่มีความสุขแบบส่งท้ายปีกันเลยทีเดียวนะคะก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยสุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะโดยเฉพาะเรื่องของหน้าที่การทำงานนะขอให้ก้าวหน้าเติบโตมากขึ้นสุขภาพร่างกายแข็งแรงมั่งมีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาขอให้ปีใหม่ที่จะมาถึงนี้คุณสมหวังดังที่ปรารถนาทุกประการคิดดีทำดีไว้เถอะแล้วคุณจะเจอแต่สิ่งที่ดีตลอดปีตลอดไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ